สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะสู่ Channel Pink angel Code ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาดูภาพรวมดวงชะตาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะสำหรับคนที่เกิดนะคะในนักกษัตริย์ปีชวดนั่นเอง เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง แต่ว่านะก่อนอื่นต้องย้ำกันก่อนเลยนะคะว่าคลิปนี้นะคะเป็นการทำนายแบบวงกว้าง ปิ๊งไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ให้เราดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเองค่ะ สุดท้ายแล้วสิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเรานั่นเองค่ะ แล้วถ้าเกิดใครนะคะที่อยากจะเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งนะคะ สามารถเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งได้ง่ายๆ โดยการกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ส่วนใครที่อยากจะคอมเมนต์เพิ่มเติมในเรื่องของการถามนะพื้นดวงต่างๆอะไรต่างๆ ก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้นะคะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาเลือกไพ่กันนะคะ ทั้งหมด สิบสอง ใบ เป็นตัวแทน สิบสอง ภพเรือน สิบสอง เหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด และ สิบสอง นะคะ ได้ไพ่มาเรียบร้อยแล้ว สิบสอง ใบ มาเดี๋ยวเรามาดูกัน มันจะเป็นยังไง คนปีชวดนะคะ ดูกัน ตนุ กดุมภะ สหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะ และสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศค่ะ มาดูกัน เราจะเริ่มต้นดูกันตั้งแต่ใบแรกนะคะ นั่นก็คือตำแหน่งตนุค่ะ มา เป็นยังไงบ้างความรู้สึกนึกคิดของคุณนะคะ ตำแหน่งตนุนะคะ บ่งบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยรู้สึกว่าคุณเนี่ยได้ทำผิดพลาดอะไรไปในเมื่อปีที่ผ่านมาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการตัดสินใจหรือทำอะไรต่างๆที่มันผิดพลาดเนี่ยมันคงยังมีผลกระทบกับความรู้สึกคุณจนถึงปีนี้ มันเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ยในการทำอะไรในปีนี้คุณค่อนข้างที่จะไตร่ตรองแล้วก็คิดวางแผนมากขึ้นนะคะ รวมถึงนะคะอะไรที่เคยผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกหรืออะไรต่างๆที่แบบบางทีคุณอาจจะเกลี้ยกล่อมอะมันอาจจะเป็นปีที่ผ่านมาที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดกดดันอะไรต่างๆ บางครั้งคุณจะมีพฤติกรรมอะไรที่ไม่น่ารักหรือว่าการแสดงออกอะไรที่แบบคุณมีความรู้สึกว่า คุณทำแล้วมันรู้สึกผิดนะคะ ตอนที่คิดได้เนี่ย ตอนที่คุณมีในเรื่องของอารมณ์เหนือเหตุผลเนี่ย คุณจะคิดไม่ได้หรอก แต่พอที่ผ่านมาพอคุณย้อนคิดว่า เอ๊ะ เหตุการณ์นั้นมันเป็นแบบไหนยังไง มันเลยทำให้คุณฉุกคิดนะคะ แล้วก็ตัวคุณเองก็เลยคาดหวังว่า โอเค ไม่เป็นไรนะคะ ในปีนี้ฉันจะเป็นคนใหม่ ในปีนี้ฉันจะฟังมากขึ้น และไม่ว่าจะมีอะไรเข้ามากระทบฉันเนี่ย ฉันจะอดทนนะคะ เหมือนกับ โอ้โห ท่องไว้ในใจยุบหนอพองหนอ ทั้งๆที่ใจเนี่ยเป็นเหมือนกับภูเขาไฟระเบิดเลยอะ ซึ่งถ้าเกิดมันจะระเบิดเนี่ย มันจะเกิดจากอะไร ตำแหน่งแรกเลย อลิ โอ้โห อลิขึ้นมาเลย คนปีชวดขา นะคะ ตำแหน่งอลินะ อลิคู่อาฆาตของคุณ คนที่คุณมีปัญหาทะเลาะขัดแย้งด้วยเนี่ย ยังคงเป็น เอฟ ซี คุณนะคะ เป็นแฟนคลับคุณเหนียวแน่นเลยค่ะ อาจจะมีในเรื่องของการที่ทะเลาะขัดแย้งกันโดยตรง แต่ว่าไพ่อะมันขึ้นมาว่าเป็นการทะเลาะขัดแย้งภายในครอบครัว หรือเป็นเกี่ยวข้องกับในเรื่องของญาติพี่น้อง โอ้ ต้องระวังนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการที่ทะเลาะขัดแย้งไปบางครั้งมันจะเหมือนกับ มันก็บั่นทอนพลังเรานะ สุดท้ายแล้วมันจะเป็นยังไง สุดท้ายแล้วมันก็ดีกันน่ะ แต่กว่าจะดีกันนะ มันจะต้องผ่านการแบบเถียงกันขั้นรุนแรง ผ่านการแบบเสียงดังโหวกเวกโวยวาย ก็ต้องหลีกเลี่ยง อืม ขึ้นมานะคะ มันยังคงเป็นเป็นแบบดีๆนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวดีกัน เดี๋ยวก็กลับมาทะเลาะกัน ไปไปมามาสลับไปสลับมาอย่างนี้นะคะ เอ้า ต้นคลิปเครียดแล้วไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูเรื่องที่เราจะทำให้มันรู้สึกฟีลมันโอเค แล้วก็สบายอกสบายใจมากขึ้นดีกว่า นั่นก็คือในเรื่องของตำแหน่งงานค่ะ นะ งานของคุณนะ คุณจะมีความรู้สึกผ่อนคลายกับงานมากขึ้น คุณอาจจะเคยเครียดหรือว่ารู้สึกว่าโอ๊ย ทำไมชีวิตฉันมันเป็นแบบนู้นแบบนี้ คือคนเราเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการตั้งเป้าหมายในเรื่องของความคาดหวัง การคาดหวังไม่ผิดค่ะ แต่มันผิดตรงที่ว่าเมื่อไหร่ที่มันไม่เป็นไปอย่างที่ใจหวัง คุณจะรับไม่ได้ คุณจะปล่อยวางยาก แต่พอกลับมาเป็นปีนี้ปุ๊บ คุณเปลี่ยนความคิดละ คุณเปลี่ยน mindset ละ คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะพยายามทำงานนั้นให้อย่างดีที่สุด แล้วก็คุณเนี่ยจะไม่ได้ทุ่มเทกับงานมาก ไม่รู้ที่ผ่านมาคุณเจออะไรเนาะ แต่ตอนนี้มันเหมือนกับคุณอยากจะ balance ตัวเองอะ คือทำงานไปด้วยฉันก็ต้องมีความรู้สึกว่ามันอุ่นใจเหมือนอยู่บ้าน การทำงานของฉันเนี่ยมันต้องเหมือนกับว่าฉันต้องได้เวลาในช่วงของการ relax การผ่อนคลายบ้าง ไม่ได้เหมือนกับโอ้โหทำแบบใช้แรงงานตลอดเวลาใช้ความคิดตลอดเวลาเป็นแบบนั้นนะคะ มาดูซิในเรื่องของการทำงานคุณช่างชิลเหลือเกิน อืม เออ ที่ผ่านมาก็คงจะเครียดเยอะจริงๆนะ คุณก็เลยไม่อยากจะเอาเรื่องอะไรดราม่ามา คุณจะมองในเรื่องของการทำงานที่เป็นพลังบวกมากขึ้น บางทีคุณจะมีความรู้สึกคิดลบนะคะ การคิดการแบบวิตกกังวลอะไรต่างๆ จนแบบไปทำลายสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของการนอนหลับการพักผ่อน คุณจะแบบเป็นคนที่เวลามีปัญหาอะไรเข้ามานะ ในเรื่องของงานอ่ะ มันจะทำให้คุณเครียดวิตกกังวลนอนไม่หลับพักผ่อนไม่ได้ แต่ว่าตอนเนี้ยคุณเรียนรู้นะคะ แล้วก็คุณพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่คุณสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ส่วนสิ่งไหนที่คุณไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ คุณก็อ่ะไม่เป็นไรฉันทำดีที่สุดแล้วนะคะ ถือว่าดีนะ เพราะจริงๆแล้วอ่ะคนเรานะคะ เราไม่มีใครคาดหวังอนาคตได้แม้แต่ตัวเราเองอ่ะแค่เราอยากจะให้ตัวเองเป็นไปได้ดั่งใจอ่ะมันยังไม่ได้เลยก็ต้องมีการปรับมีการเปลี่ยนแต่ถ้าเกิดในกรณีที่คุณปรับคุณเปลี่ยนไม่ไหวแล้วคุณอยากจะหางานใหม่มีไหมขึ้นมานะคะตำแหน่งงานค่ะเกี่ยวกับในเรื่องของการเดินทางงานนะมีเข้ามาจริงๆแล้วอ่ะคุณไม่ได้มีเกณฑ์ในเรื่องของการตกงานเลยแต่ถ้าเกิดจะมีในเรื่องของการที่แบบต้องอยู่ที่เดิมไม่ได้หางานใหม่เพราะอะไรเพราะตัวคุณเองเป็นคนค่อนข้างที่จะเลือกเช่นงานไกลหน่อยฉันไม่เอาหรือว่างานที่รู้สึกว่าแวดล้อมไม่โอเคคือใช้ในเรื่องของเซนส์ใช้ในเรื่องของความรู้สึกด้วยอ่ะไม่ได้แบบดูแค่ในเรื่องของแบบเงินเดือนอ่าหรือว่าในเรื่องของการมองตำแหน่งอย่างเดียวนะคุณจะมองในเรื่องของความสบายอกสบายใจอะไรต่างๆที่ตัวคุณเองเนี่ย จะไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงอะไรมากเปลี่ยนแปลงเต็มที่คือย้ายที่ทำงานแต่นอกนั้นทุกอย่างต้องเหมือนเดิมออยากได้เงินเพิ่มอยากได้อะไรเพิ่มแบบนี้มันเลยทำให้ตัวคุณเองเนี่ย อาจจะเลือกเยอะแต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณจะได้งานที่ถูกใจจริงๆเนี่ยมันจะมีสองช่วงค่ะสำหรับปีนี้อันดับแรกเลยนะเดือนเดือนแรกที่คุณจะได้ก็คือประมาณช่วงเดือนมีนาค่ะนะคะเดือนสามนั่นเองต่อมาก็คือเดือนหกก็คือเดือนมิถุนายนนะคะจะได้งานที่ถูกใจ แล้วคุณจะทำได้งานไหม คุณก็อยู่ได้อะแต่เอาแบบยาวๆเลยนะเราดูกันแบบยาวๆเลยคุณอยู่เต็มที่ไม่เกินสามปีเดี๋ยวคุณก็จะพบตัวเองว่ามันถึงแบบจุดเปลี่ยนนะแต่ปิ๊งก็ไม่อยากจะแบบทายไกลอะไรขนาดนั้นเอาแค่ปีนี้ไปก่อนละกันแปลว่าสุดท้ายแล้วนะคุณเลือกได้ว่าคุณจะทำแบบไหนแต่มันจะถูกใจหรือไม่ถูกใจคุณเท่านั้นเองนะคะ บางครั้งอะเราแบบ มันอาจจะเป็นไปได้ไม่มันอาจจะเป็นไปได้ยากอะในที่หลายๆคนพูดว่าให้เหมือนกับ ปรับเปลี่ยนสิ่งที่รักแล้วก็มาเป็นรายได้แบบนี้จริงๆแล้วใครก็อยากจะได้แบบนั้นค่ะแต่ถ้าเกิดมันมีในเรื่องของการบีบบังคับสถานการณ์อะไรต่างๆเนี่ยมันจะต้องเลือกคุณก็คงที่จะแบบหาในเรื่องของ passion เป้าหมายในเรื่องของการที่จะเลือกอยู่ในที่นั้นๆนะคะมองแล้วกันว่าไอ้ความสำคัญตรงไหนที่คุณให้น้ำหนักเป็นหลักนะคะซึ่งที่บอกไปทั้งหมดเนี่ยมันก็มาเชื่อมโยงกับการเงินละนะคะ การเงินเป็นยังไงบ้าง มันมีในเรื่องของรายจ่ายจุกจิกยิบย่อยตลอดเวลา สภาพเงินเนี่ยมันเหมือนจะคล่องแล้วนะ ใช้จ่ายได้สบายๆมีเงินใช้อาจจะไม่ได้หวือหวาอะไรมากมายแต่มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่ปรากฏค่ะ ปรากฏว่าดวงคุณเป็นอะไรไม่รู้เก็บเงินไม่ได้เลยพอมีเงินสักพักหนึ่งนะคะมันจะต้องมีเรื่องใช้จ่ายนะคะไหนดูซิอืมจ่ายอะไรไปบ้างจ่ายตามอารมณ์จ่ายตามอำเภอใจนะคะบางทีงวดไหนที่คุณแบบมีความคาดหวังว่าเอองวดนี้แหละฉันหวังเลยแล้วกันหกล้านสิบสองล้านเป็นไงคะซื้อเต็มที่เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันพอพูดถึงในเรื่องของเอ่อการเสี่ยงโชคการเสี่ยงดวงแล้วอ่ะในเรื่องของตำแหน่งลาภะโชคลาภอ่ะถามว่ามีขึ้นมาไหมมันก็มีขึ้นมาในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงแต่ว่าถ้าเกิดเปรียบเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยพี่มองว่าถ้าเกิดถูกเนี่ยมันอาจจะไม่ได้เยอะนักแต่ก็มีเกณฑ์ถูกเรื่อยๆโชคลาภจะมาจากไหนก็คือจะมาจากตัวคุณนั่นเองนะคะเห็นคุณแบบไพ่มันขึ้นมาการชอบเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเนาะอ่ะก็พูดกันนิดนึงแล้วกันนะคะว่าสามารถที่จะลงทุนได้แต่ว่าการลงทุนมีความเสี่ยงถ้าเกิดประหยัดได้ก็ประหยัดแล้วคุณเป็นประเภทพวก คุณคุณจะมีความใจดีอ่ะหมายถึงว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีใครมาหรือว่ามีเพื่อนมาหาหรือว่าตัวคุณเองอยากจะดูแลครอบครัวพอคุณมีเงินสักนิดสักหน่อยหนึ่งเนี้ยคุณจะพร้อมที่จะเหมือนกับแบ่งปันให้กับทุกๆคนเวลาทำอะไรก็แล้วแต่คุณนึกถึงตัวเองจริงค่ะแต่ในระหว่างเดียวกันคุณก็นึกถึงแบบคนอื่นเทียบเท่ากับตัวคุณเองเลยโอ้โหมีความแบบใจดีสูงมากนะต้องบอกก่อนเลยคราวนี้ในเรื่องของเพื่อนในเรื่องของเพื่อนนะคะ มาดูกันเพื่อนจะเป็นยังไงบ้าง ขึ้นมาคุณนะไม่ค่อยคบใครมากกว่าเพราะว่าเพื่อนนะมีมานะแต่คุณจะเหมือนกับเลือกอะหรือบางคนที่แบบ คุณมีความรู้สึกว่ามุมมองทัศนคติอะไรไม่เหมือนกันนะเมื่อก่อนที่ผ่านมาคุณอาจจะเออฝืนๆคุยได้ตามมารยาทแต่ตอนนี้ไม่แล้วค่ะคุณเปลี่ยนไปคนใหม่แล้วคนไหนที่คุยแล้วรู้สึกไม่โอเคฉันรู้สึกอึดอัดมุมมองอะไรต่างๆแตกต่างกันไป คุณหลีกหนีเลยอืมมันก็ถือว่าเป็นความสุขกายสบายใจดีไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ ต่อมาค่ะนะคะ ในเรื่องของตำแหน่งบ้านตำแหน่งพันธุ อืมตำแหน่งพันธุเกี่ยวกับในเรื่องของบ้านขึ้นมาดี แปลว่า มีในเรื่องของงานมงคลเกิดขึ้นนะคะอาจจะเป็นญาติพี่น้องคนใกล้ตัวนะงานงานบุญงานบวชงานแต่งต่างๆเกิดขึ้นทีนี้พอมันไปตกที่ตำแหน่งบ้านปุ๊บอะ มันหมายความว่าอะไรถ้าเกิดเป็นไปได้นะคะคุณฟังคลิปนี้แล้วคุณมีความรู้สึกว่าชีวิตที่ผ่านมาของคุณบางทีมันดูติดขัดมันดูแบบทำอะไรแล้วมันมีปัญหาอยู่เรื่อยๆให้คุณเลือกทำบุญบ้านเลย อาจจะไม่ต้องจัดงานใหญ่โตก็ได้คุณอาจจะแบบ ทำแบบฉันเพลเนาะ แล้วก็ให้ในเรื่องของการที่จะให้พระเนี่ยมาเสริมมาเจิมนะคะให้กับคุณมันก็จะเป็นในเรื่องของการที่จะกระตุ้นในเรื่องของที่อยู่อาศัยที่ทำให้มีในเรื่องของความโชคดีมากขึ้นแต่ว่าญาติพี่น้องกับคนในครอบครัวของคุณเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้เข้ามาวุ่นวายไม่ได้เข้ามามีแบบ บทบาทอะไรเยอะนะคุณแบบเลือกที่จะตัดจริงๆแล้วอะเลือกที่จะตัดหลายๆคนออกไปมันเลยทำให้ในเรื่องของแบบคนที่จะเข้ามาจริงๆคือมันจะต้องแบบมีอะไรที่แบบร้ายแรงเช่นโอเคมาคุยกันก็อาจจะทะเลาะหรือว่าอาจจะเป็นแบบเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจแต่ถ้าเกิดทั่วๆไปไม่มีใครเข้ามานะคะคราวนี้ต่อมาค่ะตำแหน่งปุตตะกันบ้าง สิ่งใหม่ๆ การเกิดขึ้นใหม่ การทำอะไรใหม่ๆ มันขึ้นมาใบเนี้ย มันเกี่ยวข้องกับในเรื่องของการเจรจา แล้วก็เกี่ยวข้องกับในเรื่องของฐานดาวต่างประเทศธุรกิจออนไลน์ ถ้าเกิดปีนี้ คุณคิดนะคะที่ อยากจะทำธุรกิจออนไลน์ คุณทำได้เลย มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมาก รวมถึงบางคนที่อยากจะศึกษาต่อนะคะ เกี่ยวกับในเรื่องของภาษา ความรู้ต่างๆ เทคโนโลยีต่างๆ คุณเรียนได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่แบบคอร์สระยะสั้นหรือการแบบเรียนต่อนะ เป็นตรีโทเอกอะไรแล้วแต่คุณ คุณทำได้ ไพ่ขึ้นมาค่อนข้างที่สนับสนุน แล้วทีนี้ไอ้คำว่าสนับสนุนเนี่ย มันมีข้อดีตรงที่ว่าตำแหน่งปุตตะมันดังเข้มแข็งด้วย หมายถึงอะไร การที่จะมีบริวารมา support คุณนะคะ จะมีคนที่อายุน้อยกว่า หรือว่าตำแหน่งน้อยกว่าคุณเนี่ย เขาจะมา support เช่นคุณมีไอเดียจะทำแบบนู้นแบบนี้ เขาก็จะรีบมา support คุณเลย มันเลยกลายเป็นว่าเวลาตอนที่ทำอะไรเนี่ย คุณจะไม่ได้ทำแล้วก็แบบเหนื่อยอยู่คนเดียว คิดอยู่คนเดียวนะคะ ส่วนในเรื่องที่เป็นเกี่ยวกับการใกล้ตัวนะที่สุดละ นั่นก็คือในเรื่องของเรื่องคู่ครองนั่นเอง ตำแหน่งปัตตานีค่ะ เรามาดูกันนะคะ สำหรับคนที่มีคู่ สำหรับคนที่แต่งงานแล้ว โอ้โห ต่างคนต่างทำงานเลยอะ มันเหมือนกับแบกรับหน้าที่แบกรับปัญหา ดูคุณทั้งคู่ค่อนข้างที่จะเครียดเนาะ อืม คุณอาจจะละเลยอะ ไม่ค่อยดูแลตัวเองกันเท่าไหร่ ไม่ค่อยดูแลสุขภาพเท่าไหร่ คือคู่ของคุณก็ทำงานเยอะ ตัวคุณก็ทำงานเยอะ แล้วระดับความหวานมันยังมีอยู่ไหม มันก็มีอยู่แต่แบบโอ้โห นานๆสักทีนึงนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของการไปเที่ยวพักผ่อนไปทริปต่างจังหวัดกันแบบเนี้ย มันถึงจะมี แต่ถ้าเกิดวันปกติทั่วไปมันเหมือนกับต่างคนต่างใช้ชีวิตเลยนะคะ มันขึ้นอยู่กับความสุขอะ เอาจริงๆนะ ของเราว่าจะเป็นแบบไหนในความสัมพันธ์แต่ละช่วงวัยอะไม่เหมือนกัน ถ้าเกิดแบบช่วง ยี่สิบสามสิบ เราอาจจะชอบในเรื่องของความตื่นเต้นนะคะ การได้สนุกสนานหรืออะไร แต่เมื่อไหร่ที่เราอยู่ในวัยที่แบบเป็นเลขสี่บวกนะ <laughs> หรือว่าแบบสามปลายๆแบบเนี้ย เราจะเริ่มรู้สึกแล้วว่าเฮ้ย ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่มีความสุข ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เรียบง่าย ชีวิตที่ดีคือการที่ฉันได้นอนพักผ่อนแบบนี้ หรือแค่ทานอาหารอร่อยอร่อยสักมื้อนึงเนี่ยมันก็ถือว่าเป็นของขวัญรางวัลของชีวิตคู่ของคุณแล้วนะคะ ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจแหละ แต่ว่าดูเกณฑ์แล้วมันยังอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่ไหม มันก็ยังอยู่ในทิศทางที่ดีอยู่ คราวนี้เรามาดูคนโสดกันบ้าง คนโสดเป็นยังไง มาแน่แม่จ๋านะ ฐานดาวต่างประเทศขึ้นมาอีกแล้ว <laughs> คนโสดมีเกณฑ์จะได้พบรักนะ จากการเที่ยวกลางคืน จากจากแอปออนไลน์อืมแต่มันขึ้นมาว่าถ้าเกิดสมมติว่าคุณไปเที่ยวอะตามแบบแหล่งที่รวมคนโสดแบบเนี้ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนที่ถูกใจแน่นอนจะเจอตอนไหนอะนะคะมีสองช่วงอืมอ่าไม่ไม่เกินไม่เกินสามเดือนมกรากุมภามีนาสามเดือนนี้ถ้าเกิดคุณไปเที่ยวนะคะคุณไปปาร์ตี้คุณไปงานอะไรก็แล้วแต่แบบเนี้ยมีเกณฑ์แน่นอนที่จะเจอคนที่ถูกใจนะคะแต่ว่าตัวเขาเองเนี่ยจะเป็นคนที่เหมือนกับต่างวัฒนธรรมต่างภาษามันเลยแปลเป็นมันเลยแปลเป็นว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่เป็นชาวต่างชาติคุณมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ที่มีเชื้อสายผสมนะคะอาจจะอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ไทยหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าขึ้นมาว่าเขาก็จะแบบไม่ได้เป็นแบบคนไทยแท้ๆเลยนะคะลองดูแล้วกันแล้วความสัมพันธ์ครั้งนี้มันจะดีไหม มันก็ดีนะมันมีในเรื่องของการเว้นระยะแล้วก็ถ้าเกิดคุณสามารถที่จะคบกันไปได้นะคะเกินเจ็ดเดือนเป็นต้นไปอ่ะมันมีในเรื่องของการที่จะพูดคุยกันวางแผนครอบครัวกันด้วยรวมถึงในเรื่องของการที่จะได้เดินทางไปเที่ยวไปเจอกับ ความรักนะคะคนรักของคุณนะเป็นการที่แบบเริ่มต้นในเรื่องของความสวยงามมากก็ถือว่าเป็นพลังที่ดีนะบางทีคนโสดบอกโอ้โหถามมาจะมีจะมีแฟนไหมนี่แหละปีนี้มีแล้วมีแน่นอนนะคะส่วนต่อมาค่ะตำแหน่งในเรื่องของสุขภาพค่ะเกี่ยวกับในเรื่องของมรณะต้องระวังเลย สิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะมันมันจะมีหลายโรคนะเดี๋ยวแยกไปก่อนอ่ะอันดับแรกเลยสำคัญที่สุดคือระบบขับถ่ายคุณจะมีปัญหาคุณจะมีอาการแบบ เอ่อท้องผูกถ่ายยากหรือว่ามันเกิดสืบเนื่องมาจากในเรื่องของการที่คุณทานอาหารไม่ตรงเวลาคือเกี่ยวกับระบบขับถ่ายเกี่ยวกับช่องท้องนะคะเป็นแบบนั้นนอกเหนือจากนั้นอาจจะมีในเรื่องของการที่คุณจะมี อาการนะคะประเภทแพ้อากาศนะคะอากาศเปลี่ยนแปลงหน่อยคุณจะมีในเรื่องของอาการที่แบบเหมือนเป็นภูมิแพ้นะคะน้ำมูกไหลจามบ้างหรือว่ามีอาการแบบรู้สึกเหมือนไข้จะขึ้นจะเป็นแบบนี้แต่หลักๆเลยอะที่มันจะมีปัญหาต่อเนื่องมาเนี่ยก็คือในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุจะมีไหมไหนดูซิ อืมเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมมันขึ้นมาว่ากลางๆถ้าเกิดมีก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรอะอุบัติเหตุ จะเป็นอะไรจะเป็นพวกทรัพย์สินของมีค่าของในบ้านที่ชำรุดเสียหายมากกว่าแล้วทำให้คุณเสียเงินเช่นบางทีคุณถือโทรศัพท์อยู่คุณทำโทรศัพท์ตกหรือบางทีคุณอาจจะทำแบบของนะคะที่คุณสะสมอะไรก็แล้วแต่ตกหล่นแตกนะคะเสียหายแบบนี้แต่ว่าถ้าเกิดเป็นในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางต่างๆเนี่ยไม่มีให้สบายใจได้ คราวนี้นะคะเราจะมาดูเรื่องสุดท้ายแล้วเมื่อกี้เนี่ยปิ๊งบอกไปแล้วตั้งแต่ประมาณช่วงกลางคลิปก็คือเกี่ยวกับในเรื่องของโชคลาภพี่ปิ๊งบอกว่าในลักษณะของโชคลาภเนี่ยก็คือให้เสี่ยงโชคอะไรที่เป็นเกี่ยวกับในเรื่องของดวงของอ่าเลขที่มันเกี่ยวข้องกับตัวเองแต่ว่าครั้งนี้นะคะเดี๋ยวปิ๊งจะเปิดไพ่ให้ทั้งหมดสี่ใบนะคะ อ่ะดูซิเปิดไพ่ให้สี่ใบเป็นเลขนำโชคของคุณนะคะลองดู เจ็ด แปด สาม สาม นะคะ ตามนี้เลย เจ็ด แปด สาม สาม นะคะ ก็ขอให้เป็นปีที่ดีของคนปีชวดนะคะ อะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นสิ่งไม่ดีขอให้ผ่านไปเลย ปีนี้เป็นการเริ่มต้นใหม่ฟ้าใหม่ สิ่งที่สำคัญที่สุด ปิ๊งบอกแล้วว่าให้เป็นในเรื่องของพลังใจ เมื่อไหร่ที่คุณมีในเรื่องของพลังใจ มีในเรื่องของทัศนคติที่ดี ไม่ว่าจะมีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย บอกได้เลยว่ามันจะคลี่คลายแล้วก็ผ่านพ้นไปได้นะคะ อ้าว พูดจะจบคลิปแล้วเพิ่งนึกได้ ตายแล้ว ทำบุญเสริมกันหน่อยสิเนาะ เอฟ ซี จะตัดคลิปปังไปก่อนไหมเนี่ย เอาดูซิ เอาการทำบุญเสริม อืม ทำบุญเกี่ยวกับอะไร โอเค อันดับแรกเลย ทำบุญเกี่ยวกับโลงศพค่ะนะคะ ทำได้เป็นการ เป็นการเสริมนะคะ ในเรื่องของการแก้ดวงชีวิตติดขัดมีปัญหานะคะ เหมือนกับเราได้กลับไปเกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ทำบุญโลงศพ สองต่อมาทำบุญเกี่ยวกับในเรื่องของการศึกษานะคะ การศึกษาเนี่ยจะหมายถึงในเรื่องของการที่ทำให้เรามีสติปัญญา เรามีสติปัญญาเราแล้วนะคะ จะส่งเสริมทำให้เราทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราร่ำรวยจากความฉลาดความคิดของเรานะคะ ส่วนต่อมาค่ะ ทำบุญอาจจะเป็นโรงทานหรืออะไรต่างๆนะ ส่งผลทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับมีกินตลอดนะคะ ไม่อดไม่อยากละกันนะคะ อ่ะ มาจบไปแล้วนะคะ สำหรับการทำนายคลิปทั้งหมด ใครที่อยากเป็นกำลังใจให้กับปิ๊งค่ะ เป็นกำลังใจให้กับปิ๊งง่ายๆ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ถ้าเกิดอยากจะถามอะไรเพิ่มเติมพิมพ์คอมเมนต์มาเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ